หอมแก้มเลยอ่ะหอมหอมหอม ตาหอมยายแล้วยายหอมตาได้เลยพรุ่งนี้พร้อมแล้วอ้าวยายนั่งรอแล้ว ยายนั่งพร้อมแล้ว
ยายยายน้ำตาแล้ว
ตาไม่เกี่ยวได้ก็ตาก็หอมได้อยู่แล้ว
เอาหอมเลยหอมเลย อ่ะไหนไหนไหนหอมหอมหอม
ยืนนั่งคู่กันอยู่นี่
เอานั่งแล้วหอมเลยเออหอม เออสองข้างได้สองข้างอีกข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่ง
สองข้าง
อีกข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่ง
ตาบอกว่าสองข้าง
อีกข้างหนึ่ง
ไหน
อย่าเล่นเอากล้องหันด้วย เออเอายายหอมบ้างเนี่ยยายหอมตาทีนี้ยายหอมตา
ได้ยายหน่อยแล้ว
เอายายหอมตาทีนี้ยายหอมตาเร็วๆ
เหมือนกัน
คนเดียวก็พอแล้ว
ไม่ได้ไม่ได้ยายต้องหอมตาด้วยยุติธรรมยุติธรรม เอาเร็วหอมตาหน่อยเร็ว เอาเร็วเร็ว เร็ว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 มาครึ่งทางแล้วเร็วพรุ่งนี้จะได้ชั่งเลย เอาหนึ่งสองสามจุ๊บ
พอแล้ว
ยัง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 ไม่ได้หอมตาเลย
จุ๊บตาหอมค่ะ
จุ๊บก่อน จุ๊บเลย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 
แล้วก็ยืนแก้ม
เร็ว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  จุ๊บเลย
ว่าอะไรดิ
เร็ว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 
จะได้ โอ้ยคนเดียวก็พอแล้ว
ไม่เอาไม่เอาไม่ไม่กติกาไม่ผ่านต้องหอมสองคน แค่หอมแก้มไม่เฉยไม่ต้องอาย
ข้างเดียวก็ยังดี แต่ถ้าเปลี่ยนเป็นข้างเดียวยายน้อยหอมยาก
ไม่ได้ไม่ได้ไม่งั้นไม่ได้นะ ไม่ได้แค่หอมแก้มเฉยๆเนี่ยไม่ได้นะ
ไม่ ไม่เห็นเลย
เงื่อน เงื่อนไขไม่ผ่าน
เร็วจะพานั่งรอแล้วเนี่ย
เร็วตาพานั่งรอแล้วรอบนี้ เอาเร็วเร็ว หนึ่งสองจุ๊บเอาเร็วเร็วๆแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วน่ะแค่จุ๊บปั๊บเลย
เยี่ยวแตก
เออเงียวแตกจังเงียวแตกเอาหอมก่อน เร็วเร็วเร็วนาทีทองนาทีทอง
นี่เมีย
หนึ่งสองสามจุ๊บ จุ๊บ จุ๊บ จุ๊บเร็วจุ๊บเร็วพยาผานั่งรอแล้วพยาผานั่งรอแล้ว
บ้าบ้า
บอเร็ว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 จุ๊บจุ๊บ เอาจุ๊บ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  เอาจุ๊บเทียวเดียวก็ได้เอาเทียวเดียวก็ได้มาเร็ว แค่จุ๊บทีเดียวเนี่ย
ติอยู่ตรง
ไปเร็วเร็ว
บ้านตะภาพแบบนี่เป็นไง
โอ้
อ่ะจุ๊บเร็วตาพาเร็วตาพารอแล้ว เอาเร็ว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  ตาพาเอาแก้มมาข้างๆปากยายน้อยก็ได้เอาเร็ว
ตะพาลุกข้างปิด ทีวี
อันนี้นี่ลงแทนนะ
เอาเร็วเร็วยายน้อยเร็วยายน้อยจุ๊บสิยายน้อยไม่จุ๊บอ่ะ
เห็นแล้ว
ไม่
ต้องยายน้อยจุ๊บ
ตะพาห้ามจุบตอนใจนั้นต้องจุบตะพา
เออยายน้อยจุ๊บจะพาถูกต้องยายน้อยจุ๊บจะพา
เอาอันเดียว
เออเหลือข้างเดียว จุ๊บไม่โดนเลยไม่โดนเลยอย่าโกงอย่าโกงอย่าโกงไม่โดน น้องเนยถ่ายด้วย ไม่เห็นน้องเนยถ่ายด้วยดิ อ่าเก่งจังเลย เดี๋ยว เดี๋ยวติดเครื่องน้ำอุ่นให้นะครับ <laughs> เดี๋ยวห้องแกผู้บ้านละบาทนี่
คุณเลย
เดี๋ยว
ขอบคุณค่ะนะชา
อย่าอย่าอย่าไปลง ติ๊กต็อก นะ
อ่าไม่ลง ติ๊กต็อก ดอกลงทุกอย่างเลย <laughs>